ประกาศบอก บ่เห็นเป็นอย่างน้าวะ มาเด้อค่ะมาเด้อมากินหอยแมลงภู่น้ำยายไก่จ้าบ่ห่วงกินข้าวเลยเด้อมื้อนี้กินหอยแมลงภู่ กับข้าวบ่ได้ห่วงกินข้าวเลยมื้อนี้ เออฝันอหย่าง หนึ่งสองสอง เจ็ดแปดกันว่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวน้ำยายไก่จ้า เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่สวัสดีค่ะคุณยายยุพินขาสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปหาถุงมาใส่เปลือกหอย ไปเลย ไป ฝรั่งไปเลย เปิดประตูไม่ได้เลยไอ้นั่นมันจะเข้ามาฝรั่งมันขึ้นมามันอยู่ตรงนี้เปิดไม่ได้ สวัสดีค่ะคุณยายยุพินมาแค่เปลือกหอยกันมันเต็ม แกะไหมแค่เอาตะโตมันกินกินง่ายดี เอาเปลือกมันใส่ขยะไว้ก่อน โอ้ผู้ใดโทรมานั่น ฮัลโหล อ๋อน้าสุเขาโทรไปเขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ไม่รู้เกี่ยวกับคอมนี่แหละเขาเขาอยากจะให้ดำคิดให้เขาหน่อย เออก็เลยบอกว่าแสดงว่าหนูดำเขาทำงาน เขาบอกจะรวมยอดแต่เขาทำไม่เป็น เออทัก เออโทรหาไปเลยโทรหาไปเลยเห็นสั่นหมดเลย เห็นมันสั่นอยู่มันทำไม่ได้เออ มันจะรวมยอดกลัวเจ้านายว่ามั้ง สวัสดีค่ะพี่พร พี่พรคนสวย พี่พรจ๋าสวัสดีจ้าใส่ประแจให้พี่พรก่อนจ้าทีนี้เห็นแล้วนะเห็นบ้านพี่พรแล้วนะ เสื้อสีแดง แต่ก่อนไม่เห็นนะต้องเข้าไปตั้งหลังบ้าน เดี๋ยวนี้เห็นแล้วนะเจ๊พรคนสวยนี่มาแล้วเสื้อแดง ยายไก่ก็ใส่ประแจให้แล้วนะแต่ก่อนไม่เห็นจริงๆนะพี่พรเนาะ ยายไก่ก็เข้าไปตั้งอ่าไปใส่หลังบ้านให้เนาะ ไปใส่ประแจหลังบ้านนั่นแหละ ที่เจ๊พรบอกว่าเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ยายไก่ก็หัดเข้าไปไปพิมพ์เอานั่นแหละ สวัสดียายคำจ้าเจ๊พรคนสวยของเรา สวัสดียายยุพินคนสวยจ้า พี่คำนาโคก คุณยายจ๋าเจ๊พรสวัสดีค่ะ เจ๊ยุพินก็ทักรวมนะคะ ยายยุพินก็สวัสดีเจ๊พร นาโคกก็สวัสดียายยุพินจ้ายายยุพินคนสวย เจ๊พรก็สวัสดีทุกท่านนะคะเจ๊พรสวัสดีทุกท่านค่ะยายคำยายคำเจ๊พรสวัสดี พี่นาโคกก็สวัสดีเจ๊พรคนสวยค่ะ คุณวีก็สวัสดีพี่ยุพินค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊พรคุณวี พี่วี เจ๊พรสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกบ้านนะคะ คุณวี อ่ายายไก่กินหอยแมลงภู่นะเจ๊พรคุณยายยุพิน หอยแมลงภู่นี่แกะๆแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเนาะอร่อยนะ กินเล่น ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใส่ตู้เย็นไว้ คนข้างบ้านเขาเอามาขายเกรงใจเขาก็เลยช่วยเขาซื้อ ซื้อไว้สามกิโล อร่อย อ้วนดีนะ ตัวมันอ้วนดีนะหอยแมงภู่เนี่ย แกะแบบนี้แล้วอร่อย แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราด น้ำจิ้มยายไก่ก็ตำเองนะ มื้อนี้กินหอยเด้อ